เอาเร็วเร็วเร็ว
จ้าถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เออ
ยกมือสองนิ้วสิ
สองนิ้วอย่างนี้
สองนิ้วอย่างนั้นใช่
เออ มันจะมีสองนิ้วอย่างนี้กับสองนิ้วอย่างนี้
ค่ะ
ทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่ ของ YouTube ทำของกินอยู่
YouTube อ๋อจริงดิ
เนี่ยต้องต้องของ อร่อยต้องของอาเก้าเลยนะคะ
อย่างเดียวเท่านั้น
เจ้าดั้งเดิมหาดใหญ่เลยค่ะ
นี่
เนี่ยดูสิในในยกหนังดูหน่อยสิ
นี่
นี่โอ้โห
สามชั้นก็มี
หนังชั้นนุ่มเลยนะ
มันมันเราจะไม่ให้ลูกค้ากินเราจะให้ลูกค้ารับประทาน
อืม ใช่
ไม่เราจะทิ้ง
เราจะทิ้ง
เราจะ ไล่เอามันออกหมด
โอ้ไร้มันเลยนะคะ
เหลือแต่เผือก
เหลือแต่เผือกค่ะ เนี่ยของจริงต้อง คนขายต้องเป็นคนนี้เลยนะคะเจ้าของร้าน
คนจริงต้องหัวล้านเอาไม่เกี่ยว อย่าอย่า
<laughs> อย่านะอย่านะ
อายอาย
อย่านะอย่านะ
อย่านะ
อย่านะ
อายอาย
ไหนตัวเองตักตักมาดูสวยๆหน่อยดิตักทัพพีเออเนี่ยโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย
ความงามหน้าแข้ง สามชั้น
อย่า อืม
คากิ
อืม
เอ้ย
โอ้
ตามด้วยข้อศอกโอ้ยมันแผลบ
โอ้โห น้ำลายหกเลยค่ะ
มันแผลบเลยจ้า
กำลังทำของพี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อโอเค ไหนดูคนสับท่าสับที่ท่าสับอืม
นี่ นี่สับไปแล้วเอาเนื้อเนื้อไปเนื้อเนื้อทำเครื่องหมายด้วยลูก
เมื่อวานถ่ายเมียวันนี้เอา
ถ่ายผัว
เอาผัว
พรุ่งนี้ถ่ายลูก
<laughs> พรุ่งนี้ถ่ายลูก <laughs> มากินทุกวันบอก <laughs> ฝากท้องกับขาหมูอาเก้าขาหมูนะคะ
ใช่ ใช่
ตัวเองทำท่าแปลกๆเหมือนกันเนอะโหคนเข้าไปดูเยอะมากเลย
อะไรฮะ
ที่ทำท่าแบบอืมเหมือนตุ๊ดอ่ะ
เฮ้ยตรงไหนวะ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ ตายตายสวัสดีค่ะแหมนึกว่าใคร ที่มาแล้ว
นี่แหละคนชอบอีท่านี้
พอเปิด พอเปิดออกมาไม่หนวดเยิ้มเลย ว่าไงจ้าคนสวย สองจานเกาเหลา หรือว่า ข้าวเปล่าเกาเหลา แล้วก็เกาเหลาข้าวเปล่าโอเค
โอเคเอาน้ำดำนะ
จ้าตกลงข้าวเปล่ากับเรากับเราข้าวเปล่านะ ไม่กินขาหมูนะ จัดให้ โอ้ยจะไปตลาดอยู่แล้วเลย
จะไปตลาดแล้วเหรอ
น้ำผมรวมเลยนะ
รวมเลยค่ะ รวมเลยค่ะ เนี่ยค่ะของพี่สาวนี่เอาเกาเหลาทุกอย่างอ่ะ
อืม
ได้จัดไป โอเคเอาลูกชิ้นออกมาเลยลูก นั่งก่อนครับเอาอะไรเอ่ย
เอาข้าวขาหมูติดมันค่ะ
ติดติดมันห่อหนึ่งพิเศษ โอเค
เนี่ยขายดีไม่ดีดูดูท่าทางของคนขายนะคะ
จ้า
จ้า
จ้า ได้ละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พอเหอะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่ได้สี่นาที
พอเหอะ บัตร พอเหอะบัตรสี โอ้ย อันนี้มันหน้าร้อนนี่ต้องขำๆเงี้ยไม่นั้นไม่ขำเนี่ย
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนดู
ใช่ ก็บอกสองจาน ดูได้นะอย่าอย่าไปเม้นนะ
เดี๋ยวตัวเองต้องกดเข้าไปดูพี่มั่ง
อ่าพิมพ์ว่าอะไรฮะ
มยุรี ชาแนลค่ะ
นี่มยุรีชาแนล
นะนี่เอาลูกสาวติดแล้ว
มยุรีนามสกุลอะไรของผุดพันธ์ใช่ไหม
เอาเร็วเร็วเร็ว
จ้าถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เร็ว
ยกมือสองนิ้วสิ
สองนิ้วอย่างนี้
สองนิ้วอย่างนั้นใช่
เออ มันจะมีสองนิ้วอย่างนี้กับสองนิ้วอย่างนี้
ค่ะ
ทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่ ของ YouTube ทำของกินอยู่
YouTube อ๋อจริงดิ
เนี่ยต้องต้องของ อร่อยต้องของอาเก้าเลยนะคะ
อย่างเดียวเท่านั้น
เจ้าดั้งเดิมหาดใหญ่เลยค่ะ
นี่
เนี่ยดูสิในในยกหนังดูหน่อยสิ
นี่
นี่ โอ้โห
สามชั้นก็มี
หนังชั้นนุ่มเลยนะ
มันมันเราจะไม่ให้ลูกค้ากินเราจะให้ลูกค้ารับประทาน
อืม ใช่
ไม่เราจะทิ้ง
เราจะทิ้ง
เราจะ ไล่เอามันออกหมด
โอ้ไร้มันเลยนะคะ
เหลือแต่เผือก
เหลือแต่เผือกค่ะ เนี่ยของจริงต้อง คนขายต้องเป็นคนนี้เลยนะคะ เจ้าของร้าน
คนจริงต้องหัวล้านเอาไม่เกี่ยว อย่าอย่า
<laughs> อย่านะอย่านะ
อายอาย
อย่านะ อย่านะ
อย่านะ
อย่านะ
อายอาย
ไหนตัวเองตักตักมาดูสวยๆหน่อยดิตักทัพพี เออ เนี่ยโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย
ความงามหน้าแข้ง สามชั้น
อย่า อืม
คากิ
อืม
เอ้ย
โอ้
ตามด้วยข้อศอกโอ้ยมันแผลบ
โอ้โห น้ำลายหกเลยค่ะ
มันแผลบเลยจ้า
กำลังทำของพี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ โอเค ไหนดูคนสับท่าสับที่ท่าสับ
นี่
อือหือ
นี่ทำไปแล้วเอาเนื้อเนื้อไปเนื้อเนื้อทำเครื่องหมายด้วยลูก
ทำเหมือนตอนทำบุหรี่ไฟฟ้าพี่
เมื่อวานถ่ายเมียวันนี้เอา
ถ่ายผัว
เอาผัว
พรุ่งนี้ถ่ายลูก
พรุ่งนี้ถ่ายลูก มากินทุกวันบอก ฝากท้องกับขาหมูอาเก้าขาหมูนะคะ
ใช่ ใช่
ตัวเองทำท่าแปลกๆเหมือนกันเนอะโหคนเข้าไปดูเยอะมากเลย
อะไรฮะ
ที่ทำท่าแบบ อืมเหมือนตุ๊ดอ่ะ
เฮ้ยตรงไหนวะ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ ตายตายสวัสดีค่ะแหมนึกว่าใคร ขึ้นมาแล้ว
นี่แหละคนชอบอีท่านี้
พอเปิด พอเปิดออกมาไม่หนวดเยิ้มเลย ว่าไงจ้าคนสวย สองจานเกาเหลา หรือว่า ข้าวเปล่าเกาเหลา แล้วก็เกาเหลาข้าวเปล่าโอเค จ้าตกลงข้าวเปล่าเกาเหลาเกาเหลาข้าวเปล่านะ ไม่กินขาหมูนะ จัดให้ โอ้ยจะไปตลาดอยู่แล้ว
จะไปตลาดแล้วเหรอ
น้ำผมรวมไปเลยนะ
รวมเลยค่ะ รวมเลยค่ะ
ของพี่สาวนี่เอาเกาเหลาทุกอย่างอ่ะ
อืม
ได้จัดไป โอเคเอาลูกชิ้นออกมาเลยลูก นั่งก่อนครับเอาอะไรเอ่ย
เอาข้าวขาหมูติดมันค่ะ
ตินตินมันห่อหนึ่งพิเศษ โอเค
เนี่ยขายดีไม่ดีดูดูท่าทางของคนขายนะคะ
จ้า
จ้า
ขอน้ำราดเยอะๆหน่อยค่ะ
จ้า ได้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พอเหอะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่ได้สี่นาที
พอเหอะ บัตร พอเหอะบัตรสี โอ้ย อันนี้มันหน้าร้อนนี่ต้องขำๆเงี้ยไม่งั้นไม่ขำเนี่ย
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนดู
ใช่ ต้องบอกสองจาน ดูได้นะอย่าอย่าไปเม้นนะ
เดี๋ยวตัวเองต้องกดเข้าไปดูพี่มั่ง
อ่าพิมพ์ว่าอะไรฮะ
มยุรี ชาแนล ค่ะ
นี่มยุรี Channel
นะนี่เอาลูกสาวติดแล้ว
มยุรีนามสกุลอะไรของผุดพันธ์เนี่ย